สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้กำลังรับชมช่องบ้านไอตะวันนะครับ มื้อนี้ถ่ายบรรยากาศอยู่คอกงัวผมนะครับ อยู่บ้านไอตะวันนะครับ บ้านจาน หมู่ 6 ตำบลทับใหญ่ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับ เอาบอกที่อยู่นำแน่นิดนึงนะครับ เพื่อผู้ที่เข้ามาเบิ่งใหม่นะครับ กะเป็นหยังจั่งค่อยมาถ่ายป่าไม้เนาะครับ บางคน <laughs> เห็นหัวคลิปมานะครับ ก็สิ คือมื้อนี้เนาะครับ สิมาเว้าเรื่องเป็นหยังผมจั่งค่อยปลูกป่าไม้เนาะครับ บ่มีคนก็ขี่รถผ่านแล้วก็ถามอยู่ว่าเป็นหยังผมจั่งค่อยเอาป่าไม้มาปลูกใส่สวนหญ้านะครับ เพิ่นว่าหญ้าเจ้าพออยู่บ่ คือยังงัวเจ้าหลายอยู่ เพิ่นว่านะครับ มันก็บ่พอนะครับ แต่มันมีเหตุผลนะครับที่ผมเอาป่าไม้มาปลูกนะครับ ก็เดี๋ยวนะครับ ในคลิปนี้นะผมสิไปถ่ายสาเหตุที่ผมเป็นหยังผมจั่งค่อยเอาไอ้ต้นไม้ป่าไม้มาปลูกในคอกงัวผม ในสวนหญ้าผมนะครับ ก็เอาก่อนสิไปเบิ่งเนื้อหาสาระอีหลีนะครับ ก็ฝากผู้ที่เข้าเบิ่งใหม่นะครับ ฝากกดติดตามนำแน่นิดนึงนะครับ เป็นกำลังใจผู้เฮ็ดคลิปนะครับเนาะ เบิ่ง นี่คือต้นไม้ที่ผมเอามาลงนะครับ ปลูกได้ 2 ปีแล้ว 2-3 ปีแล้วนะครับ ก็มีต้นใหญ่ต้นน้อยก็แล้วแต่นะครับ ส่วนมากก็เบิ่งครับ ต้นพะยอม พะยูง ประดู่นะครับ พวกมะฮอกกานีนะครับ แล้วก็พวกตะเคียนทองนะครับ เน้นตะเคียนทอง เพราะว่าน้ำท่วมมันบ่ตายนะครับ พื้นที่ใดน้ำท่วมนะครับ เอาให้ความรู้นำแน่นิดนึงนะ ผู้ใดน้ำท่วมที่พื้นที่ใดที่มีน้ำท่วม ตะเคียนทองเด้อพี่น้อง รอดนะครับ ส่วนมากรอดนะครับ ตายนี่น้อยเลยนะครับ แล้วก็เอามาเบิ่งสาเหตุมันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งสาเหตุที่เป็นหยังผมจั่งค่อยปลูกป่าเนาะครับ มันสิมี เวลาผมไปเก็บเห็ดนะครับ ไปเก็บเห็ดอยู่นำบ้านใกล้ๆกันนี่นะครับ พี่น้องเอ้ย แต่เสียดายแฮงนะครับ มันสิมีสองหม่องนะครับ หม่องแรกที่ผมเอาถ่ายให้เบิ่งนี่ มันสิเป็นพื้นที่ที่เขาบ่ได้สงวนนะครับ เป็นที่ป่าทามป่าหยังนี่ แต่ว่าเป็นที่สาธารณะล่ะ แต่ว่าให้คนทำมาหากินได้นะครับ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้ เขาก็ โอ้โห แทบสิบ่เหลือ เป็นป่าใหญ่แฮงนะครับ ใหญ่แฮงอีหลีนะครับ เป็นป่าไอ้ทามนะครับ แล้วก็อีกป่าต่อมาเป็นป่าที่สอง เป็นป่าดงเขียงนะครับ แต่ดงเขียงนี่สิเป็นป่าที่เขาอนุรักษ์ไว้เนาะ เป็นป่าสงวนเนาะครับ แต่ต้นมันน้อยนะครับ เปรียบเทียบกับป่าแรกที่ผมไปเก็บเห็ดนี่ โอ้ หลายเท่าแฮงเนาะครับ น้อยกว่ากันหลายเท่า ต้นนั้นสิประมาณ 4-5 เท่าเนาะนะครับ เพราะว่ามันเป็นเขตต่อกับน้ำมูล ต่อกับร้อยเอ็ดเลยนะครับ ป่าแรกที่เป็นป่าไอ้สาธารณะ เป็นป่าทามนะ ที่เขาให้ทำมาหากินได้นะเนาะครับ ตัวนี้ป่าใหญ่แฮงเนาะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง เอานะครับ นี่คือสาเหตุนะครับที่ผมอยากเอาป่าไม้นะครับ ไปไว้อยู่คอกงัวผมนะครับ คือผมมาหาเก็บเห็ด มักเก็บเห็ดนะครับ แล้วก็ป่าอยู่บ้านใกล้ๆกันนี่ครับ นี่คือป่าบ้านลำเพิ่นนะครับ แต่กี้นี่ใหญ่แฮงนะครับ เมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วนี่ โอ้ยเนาะครับ ป่าอุดมสมบูรณ์แฮงเนาะครับ เห็ดนี่มาจั่งใดก็ได้นะครับ แต่ซุมื้อนี้เบิ่งข้างหน้าผมนี่เป็นป่ายูคาเนาะครับ เขาถางป่าพวก เบิ่งครับ พวกนี้ไม้พะยอม ไม้อิหยังนี่ ไม้พะยูง ไม้ประดู่เนาะครับ เขาถางเขาอันนี้ แล้วก็ซุมื้อมันเป็นทางดำตัดผ่านเนาะครับ แต่กี้มันก็เป็นทางบ่ค่อยดีนะครับ ซุมื้อเป็นทางดำเนาะครับ เขาก็เลยมา หยังล่ะ รถลาแล่นเข้ามาได้ มันก็เฮ็ดให้ เขาก็เลยถางป่าถางหยังเนาะครับ ฝั่งอันนี้เป็นปลูกมันสำปะหลังนะครับ ฝั่งนี้นะครับ เลย แล้วก็เบิ่ง เดี๋ยวผมพาย่างเข้าไปเบิ่ง น่าเสียดายนะครับ ป่านี่ เมื่อที่ 10 กว่าปีที่แล้วนี่ มายามใดก็ได้เห็ดนี่ เพราะว่าป่ามันใหญ่เนาะ ซุมื้อนี้ก็เหลือเป็นดอนเป็นดอนน้อยๆ แน่เนาะ คนก็มาหาเก็บหลายเนาะครับ ก็บ่ค่อยได้ ตัวนี้ต้นแต้บ่ ตัวนี้ต้นพะยอม ต้นพะยอม เบิ่งนะครับ เพิ่นปลูกไม้ยูคานะครับ เบิ่ง โอ้ แต่เสียดายตัวนี้ อย่าว่าตัดถิ่มเด้อนี่ บักพีพวนนะครับ หรืออิหยังอะ ภาษาไทยเอิ้นอิหยังอะ ต้มนมควาย นมควายบ่ หน่วยบักนมควาย บักพีพวนเนาะ ผลไม้โบราณ เดี๋ยวมันขึ้นนำต้นไม้ โอ้ อย่างงาม เกี่ยวขึ้นลุมอุ้มลุมอุ้มขึ้นไปเลย ผมว่าอีก 3-4 ปีน่าจะเบิดเนาะครับ ป่าแถวนี้นะ เพราะว่าเบิ่งเนาะครับ เบิ่งเพิ่น ผู้เฮ็ดนาเพิ่นก็เฮ็ดนานะครับ ผู้ใดมันกุมๆ เนี่ยเพิ่นก็ถางเฮ็ดนา เพราะว่าป่าเขาจับจองไปเลยนะครับ จับจองแล้วพากันถางไปเลยนะครับ ใส่รถจกรถไถดัน แล้วก็ตัดไม้ลงแล้วก็ไฟเผานะครับ ต้นนี้ต้นพะยูงนะครับ น่าเสียดาย เปลี่ยนที่ป่านะครับ มาเป็นที่นาที่อิหยังนะครับ โอ้ เห็ดดอกหนึ่ง โอ้ย เฒ่าละ แถวนี้แต่กี้ฮกแฮงเนาะครับ เมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ก็เบิ่ง โอ้ย นะครับ ก็คือว่านะครับ เบิ่งอย่างซุมื้อนี้เนาะครับ ทางภาคเหนือเนาะครับ ทางเชียงรายหยังนี่นะครับ ทางน่านทางหยังนี่ ที่ว่ามักเป็นน้ำป่าไหลหลากจั่งซี้เนาะครับ เป็นย้อนว่าเฮา มันบ่มีป่าเนาะครับ ซุมื้อนี้เฮามุ่งไปใส่เฮ็ดหยังอะ เฮ็ดพวกพืชเศรษฐกิจเนาะครับ ปลูกข้าวโพด ปลูกมัน ปลูกผัก ปลูกอิหยังเนาะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่า น้ำมันก็ ยามแล้งมันก็แล้งเนาะครับ มันบ่มีต้นไม้สิดูดซับน้ำไว้เนาะครับเนาะ แล้วก็ยามฝนนี่ก็น้ำป่าไหลหลากเนาะครับ เพราะว่ามันบ่มีต้นไม้ใหญ่ บ่มีฮากไม้ บ่มีป่าอิหยังพอสิดึงน้ำลงพื้นได้เนาะครับ น้ำมีเท่าใดก็ไหลเร็วเลย เร็วๆ ลงจากภูเขาเลยเนาะครับ จั่งบ้านผมยามแล้งก็แล้งคักคือกัน แล้งแฮงคัก จั่งซี้ล่ะ ป่ามันลดลงหลายเนาะครับ นับปีต่อๆ ไปก็แฮ่งมีแต่สิเริ่มแล้งขึ้นไปเรื่อยเนาะครับ โลกเดือดไปเลยเขาว่านะครับ เบิ่งต้นไม้ต้นนี้ โอ้ เครือ เกี่ยวกันลุมอุ้มลุมอิ่มเลย เบิ่ง ถ้าแม่นถางถิ่มก็จะเสียดายเนาะ ผมอยากได้ป่าแนวนี้นะครับ ไว้ <laughs> นาผมเนี่ยครับ สิได้เคลียร์แนวนี้ ไปไว้พอได้โหนเล่น <laughs> เสียดายนะครับ เบิ่งป่า ที่มันสิได้จั่งซี้พี่น้องเอ้ยนะครับ ผมก็ปลูกอันนี้ พยายามหาปลูกให้มัน เอาไม้ไปปลูกให้มันหลากหลายนะครับ เบิ่งครับ คนไปหาเก็บเห็ด น่าเสียดายนะครับ ผมว่าบ่เกินปี 2 ปีนี่หรอกเนาะ เกิบหลุด <laughs> เคลียร์ของเกิบ โอ้ ต้นยางงามเลยครับ ต้นนั่นน่ะ บ้านผมเอิ้นต้นเปียนะครับ หรือว่าเอิ้นต้นตะแบกบ่นะครับ อาจจะเป็นหยังไง อินทนิลบกบ่ นี่ ไม้อย่างดีเลยนี่ เขียว นะครับ นี่ตัวนี้ตัวอย่างดงหนึ่งนะครับ ตัวนี้คือดงเขียงนะครับ เดี๋ยวผมตัดภาพให้เบิ่งนะครับ ว่าดงเขียงนี่มันฮกนะครับ ฮกแฮงนะครับ เป็นดงที่ตัวนี้อนุรักษ์นะครับ ตัวนี้ทางราชการเพิ่นอนุรักษ์เป็นดง ก็เป็นดงที่อยู่ตำบลกุดขาคีเหมือนกันแหละ แต่ก็ติดกับบ้านผมนะครับ แต่ตรงนี้เป็นอนุรักษ์นะครับ ความอุดมสมบูรณ์ก็อยู่ เบิ่งครับ มันหนาตึ๊บเลยนะครับ แต่ก็มีคนลักลอบเข้ามาตัดไม้แต่ยังอยู่นะครับ พวกไม้ต้นใหญ่ๆ เนี่ยเขาก็เอานะครับ แต่ผมถ่ายเบิ่งมื้อนี้มาพ้อเห็ดอันนั้นอยู่ เห็ดระโงกนะครับ เห็ดระโงกเฒ่า ตัวนี้ว่าจะเอาไปปลูก คนบ่ได้เข้ามาโดนแล้วนะครับ แล้วก็มีดอกอ่อนอยู่นะครับ เห็ดระโงกครับพี่น้อง เบิ่ง โอ้ น่าจะมีหลายดอกบ่ เห็ดระโงก เบิ่งเสียงปวกครับ เสียงปวก นี่แหละครับ ป่าที่เขาอนุรักษ์ไว้ มันจะเป็นจั่งซี้ ฮกเลยนะครับ มาผู้เดียวนี่แทบสิบ่กล้าเข้ามาเลย ผมเคยถ่ายลงคลิปอยู่นี่นะครับ มันมืดแฮง เนาะครับพี่น้อง ก็เป็นจั่งใดเนาะครับ ได้เบิ่งป่าที่ผมไปเก็บเห็ดแล้วนะครับ เป็นจั่งใดนะครับ นี่แหละเป็นที่มาที่ผมเลยต้องมาปลูกต้นไม้ต้นไรนะครับ เบิ่งที่ผมสิบ่ให้ว่างเลยนะครับ ผมขุดสร้างใส่น้ำแล้วก็ปลูกนำฝั่งสร้างฝั่งหยังไปเบิดเลยเนาะ ผสมกันต้นบักพร้าวนะครับ แล้วก็ต้นไม้ป่า <laughs> หลายแนวอยู่นะครับ ก็ปลูกไปนะครับพี่น้อง ปลูกไปนำ มันก็ตายไปนำแหละ บางต้นมันก็คือว่า <laughs> บางเทื่อมันก็ บางต้นมันบ่ฮู้เนาะ ก็เอามาปลูกแล้วน้ำมันท่วมมันก็ตายเนาะ แถวพื้นที่แถวนี้น้ำท่วมเนาะ ผมก็เลย เดี๋ยวนี้ผมก็เน้นพวกต้นตะเคียนนะครับ ต้นยางนา ต้นพวกหมู่นี้นะครับ มันก็สิอาจจะสู้น้ำได้เนาะครับ ก็เอาเนาะครับ คลิปนี้ก็เอาประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ หามันมีอันนี้ก็ฝากกดไลค์นะ หรือว่ากดแชร์ หรือว่ากดติดตามให้นำ สำหรับผู้ที่เข้าเบิ่งใหม่นะครับ เป็นกำลังใจผู้เฮ็ดคลิปนะครับเนาะ คลิปนี้ก็เอาประมาณนี้ สวัสดีครับ